มีป้ายแล้วใช่ไหมว่าชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่ไกลมาก ชั้นที่สี่โหดมาก เจอป้ายแล้วชี้หน่อย ทาง ขึ้นน้ำตกชั้นที่ห้า โหแสดงว่าตรงนี้เป็นชั้นที่สี่จริงๆ
ไป
หิมะละลายเลยค่ะ
ครับผม
ชั้นที่สี่ยังไม่ถึงชั้นที่ห้านะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่ห้ากัน
โอเค
พอถึงชั้นที่ห้าแล้วเราก็จะกลับ ลงไป เพราะว่า
อะไร
เหมือนแบตจะหมด
หิวข้าว
หิวข้าว เริ่มหิวข้าวแล้วไป เมื่อเช้านี้กินมา ไข่สองใบฮอทดอกหนึ่งอัน แล้วก็หมูยอสองชิ้นก็ เหมือนรู้อะว่าจะต้องมาเดินขึ้นเขาเลยไม่จัดหนักเพราะถ้าจัดหนักเดี๋ยว
เออ
ก้าวขาไม่ออก
กินอาหารพลังงานมา
ครับพลังงานหมดแล้วครับ
<laughs> ตอนนี้พลังงานหมดแล้ว ดีแล้วที่ไม่มาตอนเมื่อเย็นอ่ะบ่ายสามครึ่งก็เข้ามาไม่ทัน กลับออกไปมืดพอดีอ่ะ
มืดพอดีอ่ะ
ก็แนะนำนะคะที่เจ้าหน้าที่อุทยานเขาปิดให้ไม่ให้เข้าหลังจากสี่โมงเย็น ก็เป็นเพราะเหตุผลนี้นี่เองนะคะเพราะทางมันระยะทางมันไม่ใช่ แค่ เข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็กลับออกไปนะคะ มันก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติแบบนี้ แล้วคนที่ชอบลุยๆก็จะไปต่อได้เรื่อยๆค่ะ ก็ไม่แนะนำให้มาหลังจาก สี่โมงเย็นแล้วนะคะเพราะว่า
บ่ายสามก็ไม่น่าขึ้นแล้ว
กลับออกไปก็จะมืดพอดี บ่ายสามก็ไม่น่าขึ้นแล้วค่ะถ้าสำหรับคนที่ชอบลุยนะคะ เพราะว่ากลับออกไปอ่ะมันจะมืดค่ะแล้วก็ เรามาป่ามาเขาเนาะมาเที่ยวมืดๆมาก มันก็ไม่ดีค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เขาไม่ได้มาเดินนำเราตลอด เราก็จะต้องเดินกันแบบ ลำพังแบบนี้นะคะ เป็นการเซฟของเจ้าหน้าที่เบื้องต้นค่ะ ที่ปิด ไม่ให้เข้าชมน้ำตก หลังจากสี่โมงเย็น เสียงพูดก็จะเหนื่อยๆหน่อย เหนื่อยจริงๆ ตอนนี้เดินขึ้นเขาชันอยู่ ไปชั้นที่ห้าค่ะ อากาศข้างบนนะคะ เหมือนเราเดินขึ้นมา บนยอดเขาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ชั้นที่ห้า ก็เกือบจะถึงยอดเขาแล้ว ประมาณนี้ แต่ทางเดินขึ้นมาระหว่าง ห้าชั้นเนี่ย สำหรับคนที่ออกกำลังกายบ่อยๆ เดินง่ายนะคะ
สบาย
แต่ทีนี้ เราสองคนคือ ไม่ได้ออกกำลังกายเลยค่ะ ก็เลยตกอยู่ในสภาพนี้
แต่ดีนะ ขึ้นมาบนนี้สัญญาณเน็ตยังมีอยู่เลยนะครับ
เหรอ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์ยังมี
โอเค
ดีดี
<laughs> นี่แหละค่ะ คือการที่ เราได้มาเที่ยวธรรมชาติ มันก็จะได้ สัมผัสอะไรที่แปลกใหม่ไปเรื่อย สำหรับพิมกะนัสจะชอบเที่ยวธรรมชาติ แบบภูเขาน้ำตกแบบนี้มากกว่านะคะ ไม่ถนัด ที่จะไปแบบ ทะเล เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้แบบ ท้าทายแบบนี้เนาะ ก็เลยไม่ค่อยชอบทะเลสักเท่าไหร่ ก็จะมี ป่าภูเขาน้ำตก สัมผัสกับธรรมชาติ โอ้เห็นแล้วค่ะ ป้ายบอกว่า น้ำตกชั้นที่ห้า ข้ามผ่าน เรามาถึงน้ำตกชั้นที่ห้าแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่น้ำตกห้วยยาง ชั้นที่ห้า โอ้ เรามาถึงแล้วนะคะ ชั้นที่ห้า เรา ได้มาพบเจอกับพี่ที่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะกางเต็นท์อยู่ด้วยกัน โอ้ นี่นะคะ น้ำตกชั้นที่ห้าค่ะ มีความสวยงาม สวยงามอยู่นะคะ ช่วง น้ำเยอะๆเนี่ย บริเวณตรงเนี้ย น่าจะเป็นน้ำทั้งหมดเนาะ เนี่ย เพราะว่าเป็นรอย รอยเหมือนน้ำไหลลงมา เนี่ยนะคะ คงจะเป็นภาพตรงนี้นะคะ จาก จากภาพโปสเตอร์ จะเป็นภาพบริเวณน้ำตกชั้นที่ห้านี้แน่นอน สวยค่ะ ถ้าน้ำเยอะ เจ้าหน้าที่แนะนำให้มาช่วงเดือนกันยาตุลานะคะ หน้าฝนน้ำจะเยอะกว่านี้ค่ะ อุ้ยมีปลาด้วยอ่ะ มีปลาด้วย เห็นไหม มีปลาไหม โอ้มีปลาภูเขาด้วยนะคะ แนะนำนะคะสำหรับคนที่จะมาถึงน้ำตกชั้นที่ห้าค่ะ ถ้าพบ อาหารปลาแบบ ยังไงเดียแบบไม่เสียธรรมชาติอะ อาหารปลาแบบไม่ทำลายธรรมชาติอะเนาะ จะเป็นแบบไหนก็ไม่รู้สิ เนี่ยปลาเหมือนแบบว่ามารออาหารจากเรานะคะ เราเอามือไปนั่นอย่างเงี้ยเขายิ่งมากันใหญ่เลย มากันเยอะเลย เหมือนแบบเขาจะมาเล่นกับเราอ่ะ หรือไม่ก็มากินอาหารกับเราอ่ะ เนี่ย แต่เราไม่มีอะไรมาให้เขาอ่ะ <laughs> แทนที่มันจะกลัวเราไม่กลับไม่กลัวแล้วพอเห็นเรายืนปุ๊บมันมาเยอะขึ้น ตอนแรกมีไม่เยอะขนาดนี้เลย ยิ่งเอามือไปจุ่มนี่แบบมากันใหญ่เลย พี่คะชั้นที่ห้าเนี่ย ตอนน้ำเยอะเนี่ย ตรงหน้าผาตรงนั้นอ่ะ จะมีน้ำไหมคะ
มีครับ แต่ว่าลองถ้าน้ำเยอะจริงอะเราไม่ไม่ได้ให้ขึ้นไป
อ๋อถ้าน้ำ
ขึ้นสุดได้แค่ชั้นสามนั่นแหละ
อ๋อถ้าน้ำเยอะจริงชั้นที่ห้าสี่กับห้าก็ไม่ให้ขึ้นใช่ไหมคะให้ขึ้นแค่ชั้นสาม
อ๋อครับ ใช่ ครับผม
เพราะมันทางเดินตรงชั้นสี่ที่จะขึ้นไปชั้นห้า
ชั้นชั้นสามที่เราเดินข้ามไปนั่นแหละน้ำมันก็เราข้ามไม่ได้ละ
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมคะอ๋อตรงนั้นฉันเรียกชั้นที่สามเหรอคะ
ครับ
แล้วชั้นที่สี่มันอยู่ตรงไหนอะพี่ ต้องขึ้นไป
ก็ขึ้นไป
อ๋อตรงนั้น ที่ขึ้นเนินไปแล้ว
ที่ที่มีมีมีก้อนก้อนหินอยู่ก้อนก้อนใหญ่ที่ว่าเหมือนเหมือนคล้ายที่นั่งอะ
ค่ะ
ครับ ตรงนั้นแหละชั้นชั้นสี่
อ๋อตรงนั้นคือเป็นชั้นที่สี่
ครับ
อ๋อ ถ้าน้ำเยอะตรงชั้นที่สามตรงนั้นก็คือเป็นน้ำลึก
ใช่ครับ
ห้ามเดินผ่านไปแล้ว
ใช่แล้วก็ไอ้ไอ้ฟากเนี้ยฟาก ฟากที่พี่เห็นไอ้หินขาวๆเป็นเหมือนคล้ายๆร่องน้ำใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนั้นอ่ะพอน้าหน้าฝนนั่นน้ำมันจะเต็มหมดเลย
โอ
โอ้
้ ทุกของทุกปีจะเป็นแบบนั้น
ใช่ครับ
อืม อันนี้น้อยแล้ว แล้วถ้าเดือนอะไรเอ่ย มีนา มีน้ำไหมคะที่นี่
ไอ้ มีน้ำนี่ก็ มีครับแต่แต่ว่าจะน้อยน้อยกว่านี้นะ
อืม แต่ยังมีอยู่นะคะ
ครับ
แต่ว่าน้อยกว่านี้ ช่วงนี้ก็งดเล่นน้ำ
ต้องงดมันตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ๋อ จนกว่าโควิดจะหายหมด
<laughs> ใช่ครับ
ดีอะเนาะ ก็เลย โอเค ขอบคุณมากค่ะ
แต่แต่ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวเพื่อปีหน้านี่ก็ ให้เล่นได้แต่ว่าต้องจำกัด
ต้องจำกัดจำนวนคนเล่น
ครับ
ค่ะ
แต่ก็เป็น อย่างน้อยก็ ชุดหนึ่งก็ไม่ไม่เกินชั่วโมง ให้เล่นได้เท่านั้น
อืม ค่ะ โอเค
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ กลับแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่บอกมานะคะ ช่วง หน้าน้ำหน้าฝนจริงๆก็จะไปที่ชั้นสี่และชั้นห้าไม่ได้นะคะ เราจะอยู่ได้แค่ตรงชั้นสามตรง ที่ทางเดินข้ามไปชั้นสี่ตรงนั้นนะคะ เราจะไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าน้ำมันจะเยอะมาก ไม่สามารถเดินผ่านได้ค่ะ อันตรายค่ะ ก็ช่วงหน้าน้ำจะสวยงาม สวยงามทุกชั้น แต่ว่าระมัดระวังอยู่ที่ชั้นสามและชั้นสี่ชั้นห้าไปไม่ได้ โอเค นี่เราก็ลงมาถึง ชั้นที่หนึ่งแล้ว แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะลงไปเก็บเต็นท์กันนะคะ ด้านล่าง เดี๋ยวไปดู เก็บเต็นท์กัน
อาหารเมื่อเช้า
เหนื่อย กลับลงมา กินข้าวเลยค่ะ
อาหารเมื่อเช้าทำอะไรเราไม่ได้จริงๆหมดพลังหมด
อาหารเมื่อเช้าคือพลังงานล้วนๆนะคะ
ลงมาหิวข้าว
ช่วยได้สองชั่วโมงสำหรับการเดินขึ้นไปชมน้ำตก
อืม
แล้วก็ต้องมา เจอกับของจริงนะคะ เนี่ย แต่งตัว
ไป
ไปไหนกันต่อ
พร้อม อ่าวสยาม
อ่าวสยามประจวบนะ
ออกจากนี่ไปอีกสี่สิบเจ็ดกิโล
สี่สิบเจ็ดกิโล
เดี๋ยวไปเก็บอุทยานแห่งชาติอีกที่หนึ่ง แล้วก็จะเดินทางกลับ
ค่ะ โอเค ไป
อ๋อที่นี่ส่วนมากจะเป็นต้นไม้นะครับ แล้วมากางเต็นท์อะไรอย่างนี้ได้
ได้ครับ ก็มาสำนักงานจะมาตั้งอยู่นี้แล้วก็ ตรงนี้จะมีหน้าที่ก็มีพันไร่ที่เป็นป่ายางป่ายางแล้วก็เป็นต้นตะเคียนต้น พยอม อันนี้เป็นป่าที่เป็นป่าเก่าเลยไม่ได้ไม่ได้มีการปลูกไม่ได้มีการอะไร
อืม
ก็ชาวบ้านก็ขอร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็
อืม
ทางเราดูแล
ค่ะอุทยานนี้หรือเปล่าที่ว่าเปิดใหม่
นี่นะครับตัว
เปิดได้กี่เดือนกี่ปีแล้ว
กำลังเป็นอยู่ในขั้นเตรียมการนะครับ เตรียมการคือเตรียมการเปิดแต่ว่ายังไม่ได้เป็นอุทยานเต็มตัว
อ๋อแต่ในในในนี้มีที่ให้ประทับแล้วนะ
ครับเป็นป่ายาง เตรียมการมาเป็นสิบปีแล้ว ก็หลายอย่างครับในชาวบ้านบ้างอะไรบ้างมันหลายหน่วยงาน
อ๋อ ค่ะ โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราเดินไปก็ได้มั้งประทับตา
เดี๋ยวขอเอารถ
เอารถเข้าไปก็ได้ครับ
เห็นใน ตาตรงที่เขามีตาประทับคิดว่าอุทยานนี้จะอยู่ริมหาด
อ๋อ ของเรามีทั้งทางบกและทางทะเลอะค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่าแต่หลักๆก็จะอยู่บนบกค่ะ
ค่ะ
เป็นพื้นที่ป่ายางนา ถ้าทะเลก็จะมีเกาะทะลุบางส่วนเกาะสีเกาะไข่ค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ยังไม่แห้งนะคะ
แล้ว
ต้องถือไว้สักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันแห้งใช่ค่ะ
อ๋อยังไม่แห้ง ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ อืม
อุทยานแห่งชาติอ่าวสยามของเราอะค่ะเป็นการรวมกันของวนอุทยานแม่ลำพึงแล้วก็วนอุทยานป่ากลางอ่าวค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ แล้วตอนนี้เรากำลังเตรียมการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติอ่าวสยามอะค่ะ ก็เลยนำพื้นที่ของทั้งสองที่รวมกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็เลยยังมีบางส่วนที่ยังเป็นชื่อเดิมอยู่ว่าป่าในเมืองของวนอุทยานป่ากลางอ่าวแบบนี้ค่ะ
อืมโอเค เข้าใจละ
ก็สถานที่ท่องเที่ยวเราก็จะมีเส้นทางเดินของธรรมชาติด้านในอะค่ะ ประมาณสองกิโล ค่ะ
อืม
แล้วก็ พื้นที่ใกล้เคียงก็จะมีบ่อทองหลางหาดแม่ลำพึง
อืม
แล้วก็ถัดไปก็จะมี วัดวัดเขาโบสถ์วัดธรรมร้องแล้วก็ อะไรนะ อนุรักษ์อะค่ะเชิงอนุรักษ์คลองปากปิดค่ะ
ปากปิด
อืมแล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะมากางเต็นท์มีแนะนำแถวนี้คือตรงไหนคะ
มี ก็ของเราก็จะมีด้านมีลานลานกลางเต็นท์อยู่ด้านหลัง
อ๋อที่นี่เลยใช่ไหมคะมีลานกางเต็นท์มีห้องน้ำห้องอาบน้ำ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคิดค่าบริการเท่าไหร่คะเต็นท์
อ๋อช่วงนี้เรายังไม่ได้เก็บค่ะ
ฟรีค่ะ
อ๋อยังยังไม่ได้เก็บโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ทางเข้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรี เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บอุทยานกุยบุรีอีกที่หนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ ไปนอนไหน ยังไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน
วันนี้แวะพักเติมพลัง
ครับก๋วยเตี๋ยว
ทานก๋วยเตี๋ยว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ
ก๋วยเตี๋ยวชาวบ้าน
ใช่ อากาศก็ร้อนกินก๋วยเตี๋ยวร้อนเข้าไปอีก
<laughs>
ดีจริงๆเดี๋ยวค่อยดูกัน พัก กาโม่ด้วย กาโม่บอกร้อนพักแป๊บ
กุยบุรีครบแล้ว ไปต่อกันที่ไหนคะ
กลับบ้าน
กลับบ้าน <laughs> กลับแล้วเนาะประจวบครบแล้วค่ะห้าอุทยาน กลับบ้านค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ